สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับ Natdjza นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราพร้อมแล้วที่จะเดินทางไประยองอีกแล้วนะฮะสำหรับวันหยุดของผม ซึ่งตอนนี้ยังเป็นวันอังคารอยู่นะครับ อีกแป๊บหนึ่งจะเข้าสู่วันพุธแล้ว ซึ่งทุกวันพุธจะเป็นวันหยุดของผม ดังนั้นภารกิจของเราไม่ใช่แค่ไปเฉยๆนะฮะเพราะว่าต้องไปรับดีเจกลับมานะอาทิตย์ที่แล้วหรือ อี พี ที่แล้วนะครับไปก็แค่ไปเยี่ยม ดังนั้น อี พี นี้ถึงเวลาแล้วต้องไปรับดีเจกลับมานะครับอยู่บ้านเหงายอมรับว่าเหงาจริงๆนะครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันที่ระยองครับ ครับแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทางนะฮะตอนนี้ผ่านไปแล้วครึ่งทางแล้วนะครับก็อีกประมาณน่าจะชั่วโมงหนึ่งนะฮะก็น่าจะถึงที่ระยองแล้วนะครับซึ่งการเดินทางของเราวันนี้นะฮะไม่ได้เดินทางคนเดียวนะมีน้องก๊อบแก๊ปมาด้วยน้องชายของผมไหนให้กล้องดูหน่อยแล้วแพนไป <laughs> นะฮะน้องก๊อบแก๊ปเป็นคนที่อายมากนะฮะแต่ไม่ได้มีผลงานไม่ได้มีอะไรเลยนะครับก็จะอยู่บ้านหลักๆก็จะเป็นคนเลี้ยงดีเจให้นะครับวันนี้พอไปรับดีเจน้องชายผมก็ต้องไปด้วยเดี๋ยวไม่มีใครอุ้มน้องดีเจนะครับผมดังนั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ระยองนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันที่ระยองนะจ๊ะ ตอนนี้นะครับมาถึงระยองเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าข้างใน จะเห่าจะร้องจะดังแค่ไหนไปกันเถอะนะฮะ ขัน โอ้ยรถโยมเหมือนเดิมเลยต้องจอดรถนอกบ้านนะครับ รถเข้าบ้านไม่ได้ดูดิ รถเยอะเหมือนเดิมไปไปในบ้านกันเถอะเราได้ยินเสียงเห่าแล้วจะมืดหน่อยนะ วันนี้เราไม่ได้เปิดบ้านตั้งแต่แรกอุ๊ย อย่างนี้เรา แอบเข้าบ้านไม่ได้สิเพราะว่ามีระบบเซ็นเซอร์ ใครเห่าอ่ะ ดูดิ ดูดู เห่าแบบไม่เกรงใจไม่รู้จักกันเลยครับ ทำเป็นเห่าครับเพราะยังไม่ได้กลิ่นและยังไม่รู้ว่าผมมาเดี๋ยวทันทีที่เปิดต้องลองดูนะว่า ปฏิกิริยาจะเป็นยังไงไปดูกันเลย คนนี้คือมะตูมนี่พอได้พอได้ยินเสียงแล้วมาเลยฮะ คิดถึงกันไหมคิดถึงป๊าป๊าไหมลูก คิดถึงป๊าป๊าไหมคิดถึงป๊าป๊าไหมคอยคอยคอยก่อน คอยก่อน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  มาตูมบอกว่า ให้พี่นัทอุ้มด้วย พี่นัทอุ้มด้วยนะฮะอุ้มเสร็จ ว้ายมาตูมทำอะไรพังประตูออกมาไม่ได้รอพี่นัทก่อน และตอนนี้นะครับหลังจากที่เล่นกับหมาเสร็จแล้วนะครับคนแถวนี้เขามีของ นะฮะได้รับของด้วยนะครับบอกว่าพร้อมแจกให้กับทีมนาทมีอะไรอะในเนี้ยกระเป๋าครับผมกี่ชิ้นอะ
สิบ
สิบ
อยากได้ไหมคะ
อยากได้ต้องทำไง
เดี๋ยวรอเล่นเกมนะคะ
ต้องเล่นยังไงอะถ้าสมมติว่าถ้าอยากเล่นเกมต้องเล่นยังไง
ติดตามตอนต่อไป
อ้าวมีมีติดตามตอนต่อไปด้วยอ่ะงั้นก็ฝากดูคลิปไปเรื่อยๆนะท้ายคลิปแม่อาจจะบอกเนาะว่าจะได้รับกระเป๋าสิบใบฟรีๆส่งตรงจากระยองนะไม่ใช่จากกรุงเทพนะครับจะได้อะไรบ้างอ้าวเผื่อหลายคนมาดูคลิปนี้วันนี้คิดถึงแม่ลินใน อี พี นี้ เพื่อสาวๆหน่อย คุยสิ ให้พื้นที่คุยแล้วเนี่ยคุยสิ มัวแต่มองหน้าลูกครับไม่ยอมคุยกับสาวๆเลยคุยกับสาวๆบ้างเดี๋ยวสาวน้อยใจแล้ว
รักทุกคนที่อยู่ในทีมนัด
แค่เนี้ยเหมือนเดิมเลย
<laughs> พอแล้ว
เดี๋ยวรอนะครับทุกคนว่าแม่ลินจะมีเกมอะไรให้เล่นแต่เบื้องต้นผมแอบ spoil ไว้ก่อนว่าใครดูคลิปจนถึงณวินาทีนี้นะครับ รีบไปเปิด Facebook พอสก่อนแล้วไปเปิด Facebook นะครับแล้วก็ไปติดตามเพจชื่อเพจเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวกะลาเทพอารีค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวกะลาเทพอาลีนะฮะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเครดิตไว้ให้นะเบื้องต้นตอนนี้ไปกดก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวพอดูคลิปไปได้สักครึ่งทางไม่ต้องกอนะไม่ต้องกอนะฮะดูไปเรื่อยๆและหลังจากนั้นเดี๋ยวแม่ลินจะบอกว่าสิบกระเป๋าสิบใบนะครับจะได้ด้วยวิธีอะไรบ้าง ครับและสำหรับเช้าวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมที่จะไป กินข้าวนะฮะแล้วไปทำภารกิจนะครับในหนึ่งวันหยุดนะครับแต่เดี๋ยวต้องเอาดีเจไว้บ้านนะครับไม่ให้ดีเจไป ไม่รู้จะทำหน้ายังไงดูฮะนั่งเฝ้าอยู่ด้านข้างเลยนะครับ เช้ามาหัวมันก็จะฟูๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวกินข้าวกันนะแล้วเดี๋ยวมาเล่นด้วยไหนมามาบอกเราทุกคนกันสวัสดีกันครับครับ เล่นทั้งคืนเลยนะครับเหมือนว่าคนไม่เคยเจอกัน <laughs> ตัวหอมมาก ตัวหอมมาก ไปเดี๋ยวป้าไปทำภารกิจหนึ่งวันหยุดก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ บอกคนแฟน บอกแฟนแฟนคลับก่อนบอกฝากฝากฝากแฟนคลับ subscribe ให้ป๊าก่อน กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท้ายคลิปวันนี้แม่จ๋าแจกเสื้อด้วยนะครับบอกไปดิบอกก่อนทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้หรือ เฮ้ย ไม่ยอมเลยนะครับ คืออารมณ์ไม่ยอมให้ออกจากบ้านเลยนะฮะดูดิ การอ้อน เป็นอะไรที่แบบ แต่ก็ต้องออกไปนะฮะ ไปต้องไปกินข้าวก่อนจ้า หืม ไปไปดีกว่า ครับตอนนี้ขึ้นรถมาได้แล้วนะฮะกว่าจะทิ้งจากมะหมาได้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะจอแจกันทั้งบ้านเลยนะครับผมเดินทางแล้วนะครับผมไม่ได้จับกล้องเองนะมีน้องจับให้นะฮะ นี่ นะครับผม ก็สำหรับหนึ่งวันหยุดนะครับผมเราจะมีภารกิจอะไรนั้นจะไปทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันสำหรับภารกิจที่หนึ่งวันที่ระยองนะฮะรอบนี้กับการมารับดีเจนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดีเจนั้นคือท้ายคลิปต้องดูนะครับว่าดีเจได้กลับบ้านแน่ๆนะฮะไม่ได้แบบว่า โดนทิ้งอยู่ที่ระยองนะครับรอบนี้ตั้งใจมารับดีเจแล้วดีเจก็ต้องได้กลับบ้านนะจ๊ะ ป้าแดมตอนนี้ถึงร้านแม่ลินแล้วนะฮะเมื่อกี้ไลน์บอกว่าอย่าลืม ด้วยแสดงว่าวันนี้ต้องมีภารกิจแจกนะครับผมไปเข้าร้านกันดีกว่าครับ ดูกรงหลังบ้านนะครับผม ที่ดีๆอยู่เขาไม่อยู่ครับเขาชอบอยู่ในกรงฮะ ต้องล็อกเอาไว้นะครับกันหนีเที่ยว เอาไปทำไมอ่ะ
ส่งให้เขา
เอาส่งเลยเหรอ
เอาไม่ส่งวันนี้อ่ะ
แสดงว่ามีคนจะได้รับกระเป๋าแล้วนะครับแม่บอกว่า
ใช่โดนไปอีกใบแล้ว
จริงเหรอ
ถามอายุถามอายุกันไปถามอายุกันมาโดนไปเลยใบหนึ่ง
สรุปแล้วตอนนี้คือสองใบแล้วนะฮะ
สองอ่ะของเก่า
ที่แรกสิบใบใช่ไหมเราแจกไปแล้วสอง
เหลือแปด
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเรานับเลขก่อนเหลืออีกแปดใบนะครับแปดใบนี้เดี๋ยวต้องรอดูท้ายคลิปเผื่อจะมีแจกเพิ่มอีก
สวยนะ
เออสวยนะ ช้อปปิ้งได้ไม่เมื่อเช้าเพิ่งจะรีวิวไป ถ้าผมหยิบมากี่ใบอ่ะสามใบเหรอ
สาม หวยออกสองสาม
ตาดาดาตาตาดาดาตาตาปั๊มปั๊ม โอเคนะครับเดี๋ยวต้องลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้รับกระเป๋าเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้แม่ลินบอกว่าแจกแน่ๆนะครับ
รุ่นนี้ต้องมีลายเซ็นด้วยนะ
จริงเหรอ
จริง
ต้องบอกว่าลิน confirm อย่างเงี้ยได้ไหม
ใช่
บอกเลยนะครับว่า วันนี้ไม่ทำเองนะครับเพราะว่าทำเองวันนั้นรสชาติมัน ไม่ได้เรื่องนะฮะเราต้องไปสั่งว่าเราจะกินอะไรนะครับผมเมนูหลากหลาย นะ สิ่งที่จะสั่งวันนี้ก็คือเอาเดี๋ยวนะเอาอะไรเดี๋ยว เอาน้ำตกวุ้นเส้นก็ได้ โอเค
หมูนะคะ
โอเคหมูครับ ไม่ต้องทำเองนะฮะเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวกินไม่ได้ ตอนนี้สั่งกาแฟเสร็จแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องเดาว่ามันคือเมนูอะไรนะครับแต่ได้ข่าวว่ามีคนไปแอบกินตามนะฮะแล้วก็อ้วกด้วยนะ <laughs> อันนั้นก็คือแล้วแต่ความชอบนะครับแต่ซึ่งผมมองว่าเวลาเรากินอเมริกาโน่หรือว่ากาแฟล้วนๆนะครับมันจะแบบ เอ่อมันมัน dark ไปนะครับก็เลยการเติมส้มเข้าไปเติมน้ำมะพร้าวเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบรสชาติมันดีขึ้นนะฮะแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าความสดชื่นมันจะเพิ่มขึ้นไม่รู้นะว่าคิดเองหรือเปล่านะครับแต่เชื่อว่าหลายคน ลองทานดูผมว่าบางคนอาจจะชอบในรสชาติแบบนี้แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบกาแฟนมนะฮะก็อาจจะไม่ชอบที่เป็นอเมริกาโน่ที่มันใส่ orange เข้าไปแล้วก็พวก ไอ้ผลไม้อื่นๆเข้าไปอะไรเงี้ยแต่ว่าลองดูนะครับมัน match ได้กับหลายตัวมากเลยนะครับวันนั้นผมไปบางร้านเนี่ยมันจะมีแบบพวกเขาเรียกอะไรอะ กาแฟใส่น้ำมะพร้าวอะไรอย่างนี้เออมันมันใส่ได้หมดเลยนะครับมันอยู่ที่ว่าเราชอบผลไม้แบบไหนนะฮะทานแล้วมันสดชื่นมากกว่า แต่คนนี้ดู นั่งรอผมสั่งกาแฟ หน้ามุ่ยเลยนะฮะ
เปล่าคุยโทรศัพท์กับกิ๊กอยู่
ครับผม ตอนนี้รอกาแฟนะครับสั่งแล้ว เดี๋ยวกาแฟมา
กินอะไรวะ
ตอนนี้นั่งรออยู่
กินอะไร มันมีกลิ่นอ่ะกินอะไร
เห็นไหมครับสุดท้ายถึงแม้มันจะเป็นอ่าอเมริกาโน่ orange แค่ไหนนะครับสุดท้ายถ้าพอผสมเสร็จปุ๊บ มันก็คือเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะสีแบบนี้นะฮะ เหมือนที่คนข้างๆเคยบอกนะฮะมันคืออะไรนะ กาแฟดำเย็นนะ
ชาดำเย็น
<laughs> นะฮะ
ชาดำเย็น
อ๋อชาดำเย็นเออนะฮะแต่คือรสชาติมันต่างนะฮะความหอมของกาแฟบวกกับ อ่าความหวานความเปรี้ยวนะฮะของผลไม้นะครับมันลงตัวมาก ขอบคุณนะฮะที่หลายๆคนเข้ามา กินตามนะฮะแต่บางคนก็กินไม่ได้ก็อย่าไปฝืนกินนะฮะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าไม่ถูกโฉลกนะฮะ
เขาเรียก
ว่าอย่าหาท อ๋ออย่าหาทำนะครับคุณแม่ฝากบอกนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับผม <laughs> ดูหัวเราะสนุกเขา โอเคขอตัวนะฮะมาชนแก้ว นี่ <laughs> หลังจากจอดรถเอาไว้ข้างบนนะครับลงมานั่งอยู่ตรงหญ้าเขียวๆนะครับแล้วก็มีเสียงคล้ายๆคลื่นนะฮะหรือเหมือนน้ำซัด ทุกคนน่าจะเดาออกนะ มาระยองแล้วต้องมี ทะเล นะครับผมโอ้โห ตอนนี้ยามเย็นนะครับผมเราไม่กล้ามากลางวันเพราะมันค่อนข้างร้อนมากๆนะครับกันแดดก็เอาไม่อยู่นะครับผมชอบมาทะเลตอนเย็นมากกว่านะครับผมนี่มานั่งดูคลื่น และทำไมเหตุผลที่ผมไม่ลงไปก็ดูการแต่งกายดิฮะ <laughs> ลงไปสภาพนี้นะฮะทั้งผ้าใบทั้งเอ่อยีนนะไม่เหลือเลยนะครับผมแต่คนคนนี้ฮะนี่เขาอินมากเลยนะฮะ คุณนายครับผม ดู <laughs> ดู นะฮะไม่รู้ว่าโดนแอบถ่ายด้วยนะฮะนั่งริมเลนะครับผมกำลังทำ เอ็ม วี อยู่นะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าก็วันนี้มาระยองแล้วนะครับก็พาทุกคนมาทะเลหลังบ้านนะครับผมห่างจากบ้านแค่สองกิโลเองนะไม่ได้ไกลเลยนะครับผมก็ พามาฟังเสียงคลื่นยามเย็นนะฮะแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกแต่เสียดายนะพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะฮะไม่ทันนะฮะมาช้าไปหน่อยนะครับผม ทะเลทะเลหลังบ้าน
ใช่
ถ่ายรูป
<laughs>
แอบเห็นเคสอ่ะเคสแอบเห็นเคส
สวยไหม
ไอ
ใช้
้
ใช้ดีตามหน้าตา
จริงเหรอ
อืม
ใครส่งมาให้อ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ทุกคนสงสัยนะผมก็สงสัยเหมือนกันไอ้หญ้าเขียวๆเนี่ยนะฮะที่มันขึ้นริมทะเลเนี่ยครับมันคืออะไรนะครับทีแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นหญ้าแล้วมันน่าจะคันนะฮะแต่เมื่อกี้ผมได้ความรู้ใหม่คุณนายสรุปแล้วมันคือหญ้าอะไร เดี๋ยวดู
ผักบุ้งทะเลค่ะ
ผักบุ้งทะเลเอาไปกินได้ไหม
ไม่ได้
ได้ดีเย็นนี้ผักบุ้งหมูกรอบ
ได้
ได้จัดไป
เพื่อเพื่อลูก
เพื่อลูกอะไรผมเห็นมันเขียวๆผมสรุปแล้วมันกินได้จริงหรือเปล่านะครับมาดูกันมาดูกัน
ผักบุ้งทะเลเอาไว้แก้พิษแมงกะพรุนค่ะ
แก้ผีทะเลได้ปะ
ฮะ
<laughs> คือเวลาใช้เขาใช้ยังไงทำยังไงแม่
ก็ขยำเอามาเยอะๆเยอะๆเยอะๆ ขยำขยำมันก็จะมีน้ำออก แล้วก็มาถูตัวที่เวลาเราแพ้
แล้วก็ถู ตรงตรงจุดที่โดนใช่ไหม
ใช่ คนโดนแมงกะพรุนไฟอ่ะเวลามาเที่ยวทะเลอ่ะถ้าฝนตกอย่าลงทะเลนะคะเพราะแมงกะพรุนจะมีพิษทันที
อืม นั่นแสดงว่าถ้าเราเจอเจอไอเนี่ยผักบุ้งแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ย
ก็ลงไปเสี่ยงเลย เพราะมียาแก้
มันมีทุกที่ไหมแม่
ไม่ชุกอ่ะมีแค่ตรงนี้นั่นแหละตรงนู้นก็ไม่มี
แค่ตรงนี้ ตรงนู้นก็ไม่มี
เพราะแมงกะพรุนมันจะพ่นพิษ
พิษมันจะเยอะมาก
เป็นบ้า
แล้วมันก็จะแก้ ผีทะเลได้ด้วย
แก้อกหักไม่ได้
ครับตอนนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ในร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ สำหรับภารกิจมาระยองครั้งนี้นะฮะกับการทานอาหารซีฟู้ดถือว่า mission นะครับผม แต่คุยเสียงดังไม่ได้นะครับพอดีว่าอยู่ในร้านโซนแอร์นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุยเสียงดังเกรงใจโต๊ะอื่นนี่นะฮะ <laughs> แค่นี้พอแล้วกันนะครับผมยังไงเดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับผมขอยั่วด้วยอาหาร ทะเลนะฮะให้ทุกคนแบบกลืนน้ำลายไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพอทานข้าวเสร็จแล้วเราจะไปรับดีเจแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพกันนะจ๊ะ นี่ครับ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะ สุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ ตอนนี้แม่ให้ผมมาสิบใบนะครับ จริงๆผมก็ขนมาให้แม่แล้วนะครับ ก็คือแม่บอกว่าเดี๋ยวผมจะต้องเซ็นทุกใบนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น limited มีลายเซ็นนะครับ สุดท้ายเกมมันคืออะไรแม่ มันจะจบ อี พี อยู่แล้วอะแม่จะทำอะไร
เอาเหรอ
แม่จะทำอะไรเนี่ย จะแจกอะไร
ให้ให้ไปลองดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่ามีอยู่ร้านหนึ่งที่แม่พูดออกมาประโยคนั้นจะมีอยู่ประมาณสัก
อืม สาม
ใช่
สามคำถูกไหม
ใช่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 
ตืดตืดตืด
ถูกต้องเนี่ย
อ่าถ้า ถ้าเกิดใครรู้แล้ว ผมว่าน่าจะรู้นะ ถ้าดูคลิปตั้งแต่ต้นเนอะจนถึงตอนนี้
ใช่ใช่
ถ้าดูคลิปมาถึงตอนนี้
ถูกนะฮะ
ถ้ารู้เสร็จปุ๊บนะครับ รีบไปตอบ ตอบที่ไหนดีแม่
ที่เพจร้านก๋วยเตี๋ยวกะลาเทพอารีค่ะ
อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวกะลาเทพอารี
แอบขายของ อ่ะ โอเคนะครับ ผมฝากไปตอบที่เพจก๋วยเตี๋ยวกะลาเทพอารีนะครับผม ก็ถ้าใครรู้แล้วนะฮะ สามคนเนาะให้ให้ไปเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้ท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมเซ็นให้ไว้ทุกใบเลยแล้วเดี๋ยวแม่ทยอยส่งให้ แต่วันนี้สำหรับการดูคลิปวิดีโอนี้นะฮะสามใบนะครับ รับไปเลยนะครับ สุดท้ายฝากกดติดตามด้วย แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ นะฮะ ถ้าไม่กดกระดิ่งเดี๋ยวเวลาลงคลิปต่อไปมันจะแบบไม่มีกำลังใจลงคลิปต่อไป แชร์ไปเยอะๆนะจ๊ะ ขอบคุณครับ อะไรเนี่ย
<laughs> ตัวช่วยที่ดีมากเลยกระโดดขึ้นมาทันเวลามากเลยอื้อหือ